ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ สนามบินเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับทริปอะไรครับพี่ครับ
ประหยัดทิป
ฮะ
ทริปนับทริปไม่ได้แล้วทริปเนี้ยทริปพอแป๊บพอแป๊บ
ต้องเปิดแอร์แล้ว
อะไรก็ได้ง่ายๆ เฮ้ยแบ่งชนชั้นวรรณะนะคนขับรถยนต์เดินหน้าเรามอเตอร์ไซค์ ปวดเยี่ยว เขาบอกประชาชนทุกท่านด้วยครับ
หนึ่งท่าน
เอาก็เอา
ไม่มี นั่นแหละคุณสัญญาจอง Sorry สายัน
ยังไม่มาเลยตอนนี้
เรียบร้อยแล้วครับคนหนึ่ง เห็นแล้วสวัสดีตอนเช้าครับทุกคน วันนี้ก็เหมือนกับทุกครั้งครับ ฝนตกอีกแล้วนะครับ มาเชียงใหม่สายเหนือนี่ ทุกเช้าเลยนะครับ วันนี้เป็นเช้าแรกของพวกเรานะฮะ สำหรับการเดินทางนะครับ นี่ครับพักพวกอยู่ห้องนี้ครับหลายคนเลย เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันก่อนครับผม โอเคครับตอนนี้เราอยู่ที่ห้องอาหารนะครับ เดี๋ยวเราถามความรู้สึกพี่ยันนิดนึงนะครับ ครั้งก่อนที่เรามาฝนตกแล้วครั้งนี้ก็มาฝนตกอีกเป็นไงบ้างครับพี่ครับ
ก็สบายดีเมื่อคืนนอนคนเดียวไม่มีใครกรน เพราะไอ้คนกรนนี่มันไปอยู่อีกห้องหนึ่งน่าจะไปบันเทิงกันอยู่ห้องนู้น
พี่อย่าพูดดังครับอายครับพี่ เป็นยังไงบ้างครับเมื่อคืนนะพี่
ตายังปืองับงับแต่เช้า
เอาอี โอเคดีใช่ไหมเมื่อคืน
โอเคก็ต้องตื่น
เดี๋ยวเช้านี้ตื่นมาฝนตกเป็นไงบ้างครับ
เมื่อคืนผมบอกแล้วว่าฝนไม่ตกคืนนี้
โอ้โห
ไปเช้านี้ฝนไม่ตก
ไปสัมภาษณ์ไอ้
ถามว่านอนเป็นไงบ้างสบายดีไหมเขากินเบียร์หมดเป็นลัง
อยู่โอ้โหนี่มาเดินเที่ยวตอนเราลุก
พี่
ยอดครับ
พี่ต้า
แอร์ไม่ค่อยเย็นครับ
อันนี้
โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวกันก่อนนะครับสำหรับเช้านี้
ขออนุญาตเอาอันนี้มาด้วย
อะไร
เอาโทรศัพท์มาเนี่ยเดี๋ยวปิด เป็นไงบ้างครับเป็นไง
เดินเครื่องตอนหัวรุ่งครับ
อ๋อ อันนี้เขานอนอยู่ด้วยกันสองคน
ครับ
เป็นยังไงยังอีกหลายคืน
สนุกครับสนุกโอเคเดี๋ยวค่อยเจอกัน ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านรถแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูรถที่เราจะ เอาไปนะครับผม
อ๋อนี่เขาจองไว้อย่างนี้เหรอ
แกไปรอบนเส้นทางหลัก
พอใจไหมครับรอบนี้ครับ
แล้วพี่บอกเป้าหมาย
สุดยอด โอเคครับทุกคนตอนนี้เราแวะดื่มกาแฟกันนะครับ ที่แถวสวนสน แม่แตง
พวกผมอะ
เราก็มีการทิ้งกันมาเกิดขึ้นนะครับ แล้วตรงฮะ
อะไรเราไม่กินอะไรเหรอ
ไปหาอะไรกิน
สั่งอะไรครับผม เอาเดี๋ยวก่อนมาทำไหม ตัวนี้สั่งอะไรกันบ้างครับตัวนี้
เกาเหลาเนื้อค่ะ
มีตรงนู้นเกาเหลาเนื้อ
น่าทาน
หมักลำไยใช่ไหมมีลำไยไหมครับ
วันนี้กินง่ายๆกินง่าย
กินง่ายๆครับคนนี้ครับ
ง่ายๆอันนี้ง่ายๆ
ง่ายๆค่ะมีน้ำพริกปลาร้าด้วยนะ
บ้านทำเหม็นอะไรอ่ะ
มีน้ำพริกปลาร้าด้วยนะครับ ปลาร้าบองใช่ไหม
ปลาร้า
บองใช่ไหมบองใช่ไหม
บอง
บอง
เจียวบอง
เจียวบองเจียวบอง อันนี้เป็น
แอนโชวีเคอรี่
โอเค
เผ็ด yes
อร่อยไหมครับ
เหม็น
ก๋วยเตี๋ยวตีนวัว
รู้สึกเหมือนจะรับไม่ค่อยได้คนนี้สั่งอะไรครับ
ก๋วยเตี๋ยวหมู
นี่ ออกคลิปอ่ะดิออกคลิปเอา
อยากลองดูสักครั้งเป็นยังไง
ไอ้ยา เดี๋ยวแกกินจริงพี่ เดี๋ยวกลับมาที่คนนี้อีกรอบนึงครับสั่งอะไรครับ
ไม่ได้สั่งครับไม่รู้ของใคร
ไหน
ถามแล้วเงียบ
โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวขออนุญาตกิน มื้อเที่ยงกันก่อนนะครับ
เลี้ยงเขา
และแล้วเราก็
แล้วของหวานก็มี
พักฝนกันอีกแล้วนะครับ
นู้นหมดแล้ว
เอาไปที่ฝาเลย
ต้องเจอนะ
มันต้องเจอครับวิถีไบเกอร์ครับไม่แดดก็ฝนครับ ตอนนี้เราก็มาถึงเมืองคองแล้วนะครับ เมืองคองเมืองคอง ตอนนี้เราอยู่ที่ปากทางเข้า ม่อนชมหมอกเมืองคองนะครับ รอทีมงานก่อนตอนนี้ยังมากันไม่ถึงนะครับ นี่ครับ ใช่ <laughs> ฝนตกทุกวันไหมครับลุง ตกทุกวันเหรอ ชาวบ้านนะครับชาวบ้านทักทาย ที่พักของเราอยู่ด้านบนนู้นนะครับด้านบนตรงนู้นตรงนู้นนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปตรงนู้นกันต่อ
ดูแล้วรู้สึกกันดารดีนะครับ
ผมอยากให้ไอ้บิ๊กลงมากกว่า หมุนจักรอบ
ลงเป็นคู่
ลงเป็นคู่
ลงเป็นคู่ บ้านวังมะเดียว บ้านเมืองคอง วันนี้เรามอง
เอาพี่เจิดเป็นปื้อมั้งวันนี้ครับรถ
ฮะ
วันนี้ครับรถเป็นปื้อมั้ง
ไม่เบื่อ
อันนี้กูหูดูโอนะครับผม เป็นเหมือนปลาตั้งกูแล้ว หูอื้อเลยแต่ว่า
โอ้มีป้ายไฟด้วย นี่ ธรรมดาพี่
ดีกว่าบ้านเราอีก นี่ตรงนี้มันอยู่ ที่ตรงนี้มองจากตรงไหนมันเห็นวิวแบบนี้ นี่ ข้างบนเหรอ
เขาน่าจะถ่ายโดรนแล้วล่ะพี่
เอาแล้ว
ตอนนี้ก็ถึงที่พักของเราแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ม่อนชมหมอกนะครับ ม่อนชมหมอก เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ด้านหลังที่พักของเรานะครับ ก็มาถึงสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ฝนก็ตก นี่นะครับผม ดูบรรยากาศนะครับ รอบๆของที่พักของเราคืนนี้นะครับ คืนแรกของการเดินทาง ณตอนนี้ไฟดับนะครับ แล้วก็ สัญญาณเน็ตก็ ไม่มีนะครับผม ม่อนชมหมอกเมืองคองนะครับ เชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ นี่นะครับรอบๆนี่เป็น ห้องที่เรา พักคืนนี้นะครับ นี่ครับมีอันนี้ด้วย ไฟยังไม่มา
ก็ไม่ให้ผมถือว่า
เรียบร้อยไปหนึ่งรายนะครับผมจากการเดินทาง อันนี้เป็นในห้องนะครับในห้องที่เราจองมานะครับ อาจจะมืดไปนิดนึงนะครับแล้วก็ห้องน้ำ เดี๋ยวให้ดูห้องน้ำนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราต้องใช้ไฟฉายเพราะว่า ตอนนี้ไฟดับ นี่นะครับห้องน้ำ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าไฟมาแล้วก็จะถ่ายให้ดูอีกรอบนะครับ นี่นะครับมันจะมีฝักบัวอยู่ในห้องน้ำนะครับไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ มีอ่างล้างหน้านะครับ โอเค เดี๋ยวจะพาไปดูอีกหลังหนึ่งนะครับที่ เราจองกันมา วิวก็จะคล้ายๆกันนะครับ
แผนกถ่ายทำก็เปิดถ่ายทำกันต่อไป แผนกถ่ายทำเขาก็ถ่ายทำกันต่อไป
เก็บไว้ตะกิดเก็บไว้ตะกิด มือนี้ของเรานะครับผม หมูกระทะตอนนี้เตรียมเตาไว้แล้ว
หมูก็นอนรออยู่นี่
เตรียมเตาไว้แล้ว แล้วก็มีนอนรอกันแล้วนะครับนี่
หมูก็รอให้ถูกเชือดอยู่
ครับเดี๋ยวเราจะเอาไปเล่นะครับ
เดี๋ยวรอให้ถูกเชือดอยู่ หมูก็จะ
นี่นะครับบรรยากาศในห้อง
แต่ค่อนข้างจะติดมันสักหน่อยนะหมูเนี้ย
เราจองกันมา3 ห้อง
เนื้อสามชั้นนะ
สามจันสามจันสามจัน
เบคอนเยอะ
ห้องนี้ไม่ค่อยแบบนั่นนะห้องนู้นเหมือนแบบมันไม่ขายว่างอ่ะ
ตรงนี้ว่าง
ห้องนี้ว่างกว่า
ไม่เปิดหน้าต่างหรือเปล่า
เปิด แต่มันอยู่คนละด้านไง ครับมาถึงนี้ก็ต้องเป็นหมูกระทะนะครับหมูกระทะ นี่ครับเดี๋ยว คืนนี้เราค่อยมาดูอีกทีนะครับว่า หมูกระทะที่นี่จะเป็นยังไง นี่นะครับบรรยากาศอีกหลังหนึ่ง ม่อนชมหมอกเมืองคองนะครับ ในวันที่ฟ้าฝน โปรยๆ ก็จะมีจุดชมวิวนะครับ ทางขึ้นนะครับค่อนข้างจะชันเลย นู้นหลังข้างบนนะครับ มี เขามาพักแล้วนะครับ อันนี้ห้องของผมนะครับ ม่อนชมหมอกเมืองคองโฮมสเตย์นะครับ นี่นะครับทุกคน ก็จะมีจุดที่ไผ่สื่อรักนะครับ แล้วเราก็ถึงเวลาแล้วนะครับผม จึงทำอะไรครับผม
เผากระท่อม หมูกระทะหมูกระทะ
นี่ครับผม ที่เกริ่นไว้เมื่อตอนเย็นนะครับ เราก็ บรรลุเป้าหมายแล้วตอนนี้
โอเคครับ อันนั้นข้าวกล่องนะผัดกะเพราหมู9 กล่อง
แล้วของพี่เติร์ดอะ
อิ่มกันตาย
ไม่เป็นไรหมูเขาล้างแล้ว
มีด้วย
นี่นะครับหมูกระทะครับทุกคนครับ
นั่นไก่ย่างพี่เติร์ดเอาก่อนเลย
เอาพูดผิดไม่ใช่กะเพราหมู กะเพราไก่9 กล่อง
โอ้โหพี่ น่ารักมาก
ครับ
เขาเลือกแต่
ปลาด้วยเหรอ
ไม่มีปีกก็อกผัด อันนี้
อ๋อหมาการพูดนี่คือก็เอามาให้เลยใช่ไหม
ใช่
พี่ไปสั่งกะเพรากุ้งให้พี่อ่ะพี่อยากกินกะเพรากุ้ง
เนี่ยลงไปพลิกไปร้านอยู่นะพี่ เอาใจรถไหม เอาเบียร์เลยไหมเหล้าไม่มีขายหรอกยังไม่เตะใช่ไหมเตะกี่ทุ่มอ่ะ เตะตังค์เข้าแล้ว
โอ้พี่นี่สุกแล้วใช่ไหม
ไม่
เอาหวานย่างเลยไก่เลยย่างได้เลยนั่นน่ะ
เลย พี่เอาข้าวอะไรเลย
วันนี้เรากินหมูกระทะกันที่ ม่อนชมหมอกเมืองคองนะครับ
ผมไม่ย่างหรอกไอ้หมูอ่ะ
สุดอะ
เราอยู่ท่ามกลางสายฝนนะครับ
จัดเลย
อยู่ท่ามกลางสายฝนแล้วหมูดิบ
มันอร่อยตรงว่า
ตรงดิบตรงที่มันดิบตรงที่มันดิบ
ดู
ไฟก็ดับ
จากนักท่องเที่ยวกลายเป็นผู้ประสบภัย
เอาไหนอีกชุดนึงไปไหนแล้วว่าหมูกระทะหมดแล้ว
อัดวิดีโออยู่
หมดแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ดู
บิ๊กมากินนี่
เออต้องเป็นผมต้องให้พี่ย่างเผื่อ
ขวดบีไปทางนั้น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ย่างเผื่อเอาพี่ย่างเผื่อ
เตานี้ไปเลย
ไม่เอาพี่ย่างไก่เลยไม่เอาพี่ย่างกินไก่เลย
นี่ เดี๋ยวพี่กระหนุ่มจะใส่ให้
ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวผมลงหมูเดี๋ยวพี่แอบกินแล้ว
อย่าได้นะยิ่งนะ
ทำเป็นเนียน
เอาบิ๊ก
พี่อยากให้ย่างนี่ไม่ใช่อะไรจะเนียนใช่ไหม
ทำเป็นเนียนแบบย่างไม่ได้ย่างไม่ได้ขี้เกียจย่าง
ครับได้ก่อนพี่ยันได้ก่อน
พี่จะได้เอาใหม่ลง
ถูกไหมเนี่ย
สุกหมดละ
พอก่อน
จริงๆมันต้องตรงนี้
ฝน
ระวังหัวระวังหัว
ระวังหัวนะเหลี่ยมมันป๊อกเลยนะ
บอกว่ามาไม่ถึงเลย
ไก่แคปไก่หรือว่าไก่ย่างครับพี่
ไก่ย่าง
ไก่ย่างอยู่นี่เลยครับพี่
พี่เติร์ด
ไก่บ้านเหรอเนี่ยไก่บ้านนะ
เป็นโครงไก่
ดูล้วนๆเลย
เป็นโครงเหรอ
เป็นโครงครับเป็นโครงไม้ละ10 บาท
เป็นโครง
หมูกระทะ ตุ้ง
หมูดิบ
หมูดิบหมูดิบหมูดิบ
หมูดิบ
หมูดิบตัวดิบ
มันอร่อยตรงนี้
ปิดเรื่องเลยกลองให้ครับผม
ดำโยนไม่ได้ให้ปากมันอยู่
พี่เต๋อ
โอ้โหพี่น้ำซุป มีอยู่ใน
เนี่ยน้ำซุปอยู่นี่เอาไหม
ทำอะไรครับผม
หามุมถ่ายรูป
บะหมี่ค่ะ มียก
ชัด
ทยอย
ๆนี่กลายเป็นผู้ประสบภัยหมดแล้วตอนนี้
ตอนแรกเป็นนักท่องเที่ยวอยู่ดีตอนนี้กลายเป็นผู้ประสบภัยแล้ว
ปิดตา
พี่ขอโทษนะ พี่ผมขอโทษครับ
เดี๋ยวนี้ป๋า เดี๋ยวรีบ
เอาไปเลย
โอ้ยย้ายโต๊ะย้ายโต๊ะย้ายหม้อ
บอกแล้ว เดี๋ยวหลังหัก เจ็บไหม
ไม่เจ็บพี่ถลอกไม่เฉย
เจ็บบันไลข้างหลังสักทั้งแผง
จะไปถามเรื่องเจ็บเหรอ
แม่งที่ยุงกัดเจ็บใช่ไหม
ลองโอยโอยเมื่อกี้นี่
เสียงยุงนะ
ใบคาหญ้าคาบาด
แต่ข้องใจป้าจริงๆไอ้เหี้ย แม่งไล่ไปซื้อเหล้าต้ม
มีเหล้าขาวมีเหล้าขาว
ถ้าเกิดอยากลองได้นะลงไปซื้อได้เหล้าต้มอ่ะ ใสเหมือนน้ำซุปไปเลยอ่ะ
เออมันมีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะ
นี่คิดว่ามันสุกไหม
สุก เอาไหม
คิดแล้วนะ